ที่ห้าสิบเก้า ผลไม้เชื่อง ว้าว ซาลาเปาขอรับ กับเข้าไปคำเดียวเหมือนได้กินเนื้องัวทั้งตัว รักษาได้ร้อยแปดพันโรคเชิญทางนี้ทางนี้ เลขเข้ามาเลขเข้ามา ลองชิมขนมนี่สิ ทั้งกรอบทั้งหวาน มันอร่อยทีเดียว อืม หิวอยู่พอดี งำงำงำ เฮ้เฮ้เฮ้ มีอะไรติดแก้มเจ้า มา ให้ข้าช่วยเอาออกให้ อือ ฮึม ข้าจัดการเองได้ เออ เอ๊ะ ยาวมาก ยาวมาก ข้าชอบ อย่าเสียเวลาอีกเลย รีบบอกเรื่องของไปลี่ซีให้มาให้ข้าดิ ฮึ คิดจะมาเล่นไงกับฉัน ไม่มีวันสละ ทำได้ดีมาก พี่เจ็กวางใจ ฟู่ซางรักษาความบริสุทธิ์ไว้ได้เป็นอย่างดี <laughs> ฮะ เออ แม่เจ้าเหรอ เกิดเกิดอะไรขึ้นนะ เจ้านี่เอง เออ เออ พี่เจ็ด <laughs> พาพี่เจ็ดบังเอิญจังเลย <laughs> เป็นถึงองค์หญิง ค่ำมืดไม่กลับตำหนัก ออกมาเที่ยวเล่นแบบนี้ มันเหมาะสมซะที่ไหนกัน แล้วก็ เจ้าคิดวางแผนทำเรื่องไม่ดีอะไรอีก ดะเดียว แย่แล้ว เจ้ารู้ตั้งนานแล้วสินะ เออ <laughs> ท่านก็เห็นแล้ว เป็นเพราะไปลี่เหลียนซูวุ่นวายกับฟู่ซันไม่เลิก ฟู่ซันเองก็ลำบากใจเหมือนกันนะ เออ <laughs> ข้าต่างหากที่ต้องละมาลำบาก ฮึ ดีมาก ข้าก็อยากจะดูว่าเขามีเรื่องลำบากใจอะไร <laughs> ท่าน ท่านฟังข้าอธิบายก่อน ฮึ ในที่สุดก็มา อยากรู้เรื่องของไปลี่ซีก็มากับข้า เอ๊ะ อ้า ถ้าเจ้ากล้าเล่นลูกไม้อะไรแล้วก็ อ้า ขึ้นเรือนแล้ว ข้าจะบอกเจ้า <laughs> ฮึฮึพอได้หรือยังช้าๆหน่อยไม่ได้หรือไงฮะ ถึงเป้าหมายอย่างปลอดภัย เออ รีบออกเรือ แล้วนี่จะเป็นของเจ้า ค่ะ ขอรับ วิ่งสังไวขนาดนั้นหนีผีหรือไงฮะ ก็ประมาณหนึ่ง โอ้โอ้ยจะรีบไปเกิดหรือไง เฮ้อเออเออพี่เจ็ดจะทำยังไงต่อเฮ้อ เฮ้อ เบ้อ หน่อย จ้างเรือ